สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ศิระนะคะ พาเพื่อนๆ มาชมหญ้ากาบหอยดอกขาวค่ะ นี่คะ ดอกก็จะเป็นสีขาวนะคะเพื่อนๆ ส่วนมากเราจะเห็นแต่ หญ้ากาบหอยตัวเมียนะคะ ที่เป็นดอกสีม่วงอะค่ะ อันนี้เป็นหญ้ากาบหอยดอกขาวนะคะ ที่อ่านเจอนะคะเขาบอกว่า หญ้ากาบหอยดอกขาวเนี่ยจะพบในตามธรรมชาตินะคะ พบตามชายป่า หรือแปลงเพาะปลูกค่ะ เห็นไหมคะว่าจะมีคนนำไปเพาะปลูกด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ เขาบอกว่าเขาชอบขึ้นในบริเวณที่ร่มรำไร ที่ความสูง 300-600 เมตรนะคะ แล้วทั้งต้นของเขาเนี่ยก็เป็นสมุนไพรนะคะเพื่อนๆ ทั้งต้นเขาเนี่ยใช้บรรเทาอาการปวดช่องท้องนะคะ แล้วก็ไอมีเสมหะปนเลือดค่ะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ ดอกเล็กมากเลยนะคะ ใบก็จะเป็นหยักๆแบบนี้ค่ะ อันนี้คือลูกมัน สวยไหมคะเพื่อนๆ มันขึ้นตรงหลังบ้านอีกแล้วค่ะเพื่อนๆ ก็เวลาถอนหญ้าก็ถอนแต่หญ้าที่หญ้ายาวๆอะค่ะ หญ้าแบบนี้ค่ะ ถอนทิ้งไปค่ะ แล้วก็เหลือแต่ ที่มีหญ้าที่มีดอกสวยๆอะ <laughs> แล้วก็ search หาใน Google นะคะ ว่าเขาชื่ออะไรบ้างนะคะ หญ้าแต่ละชนิดนะคะ นี่ค่ะ มันจะมีเป็นแบบนี้ เพื่อนๆลองสังเกตที่บ้านหลังบ้านเพื่อนนะคะ ในที่ชุ่มๆชื้นๆแฉะๆมันจะมีขึ้นนะคะ นี่ค่ะ แต่ส่วนมากมันจะเป็น หญ้ากาบหอย ตัวเมียค่ะ ที่มันเป็นสีม่วงค่ะเพื่อนๆ สีม่วงแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้จะเป็นหญ้ากาบหอยตัวเมียเนี่ยจะเป็นสีม่วง ส่วนมากสีม่วงอาจจะเยอะที่สุดเลยนะคะ สีขาวอาจจะมีน้อยมาก ค่ะเพื่อนๆ ก็มีแค่นี้นะคะ ขอบคุณนะคะที่ติดตาม สวัสดีค่ะ